อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูสายัน ทดสอบระบบกันหน่อยครับ หลังจากที่สายันได้ทำการตรวจเช็ค อ่า รถอัดฟางนะครับผม ตอนนี้เครื่องยนต์อะไรพร้อมแล้วนะครับ อ่ะ เออเลี้ยวได้อยู่ครับ อันนี้ทดสอบการเลี้ยวครับผม โอ้วิ่งคล่องอยู่นะ อ่าเครื่องยนต์ใช้ได้ครับผมแต่ตอนเลี้ยวอาจจะมี การโหลดหน่อย <laughs> เลี้ยวต้องใช้ปุ่มนะครับผมมันไม่เหมือนอ่า เลี้ยวรถเกี่ยวทั่วไปนะครับ โอ้ แรงแรงแรง <laughs> อ่า เอาแค่นี้ก็โอเคอยู่ครับผม แต่ช่วงเลี้ยวต้องต้องเช็คนะครับต้องเช็คใหม่ แต่ว่าระบบก็วิ่งได้อยู่นะครับ ซ้ายขวา ฮะ อ่ะเดี๋ยวทดลองระบบตู้ครับผม ชุดตู้จะเป็นชุดเพลานะครับ อ๋อสายพานหย่อน สายพานหย่อนสายพานหย่อน อ้าว สายพานขาด สายพานขาด อะไรอ่ะ
อืมไอเส้นนั้นแหละยัน
แล้วทำไมมันขาดอ่ะ
ก็ไอเส้น
เส้นที่มัน
ไอเส้นที่มันจะไปแล้วไง
อ๋อ
อ๋อแล้ว
ไอที่เราบอกว่าเดี๋ยวไว้
แล้วแล้วมันมาโดนอันนี้ขาดเหรอ
ไม่ไอ้นั่นแหละขาด
ขาดละพัน
ไอ ไอไอเส้นตัวเดินใช่ไหมไปตัวไปตัวตัวเดินช่วงล่างอ่ะ
เออ นั่นแหละไอที่เราบอกว่าเดี๋ยวค่อยซื้อมาใส่ใหม่นะ ที่ว่าเส้นมันไอ้นั่นแล้วอ่ะ
อืมโอ้
ก็เลยว่ายังไม่ได้ซื้อ
อ๋อมาพันไอ้นี่
เออ
ขาดแล้วงอมาพันเพลาที่นี่
เออ
เสียจังหวะหมดเลย
อืม
เราไม่ได้ซื้อมาไว้ด้วยเนาะ
ไม่ใช่ไอกล้องเนี่ยไอกล้องเสียคิว
แต่แกะเออ
เดี๋ยวสายพานออกนะครับผม เอาลองอีกครั้ง ลองตู้อีกครั้งครับ
ไม่รู้ control มันจะหย่อนหรือเปล่า
รอบอีกรอบครับ
อืม เย้
หรือว่าจ้องดัง
อะไรวะ
ลองตู้อีกรอบ
เอามาดูครับผมว่าจะ ฟรีอีกหรือเปล่านะครับชุดมูเล่ เอาสล็อตโยกมานะ ตู้ขยับกันนะนะ ฮะ อ่าโอเคโอเค
อันนี้เดินเบาหมดแล้วพี่
อันนี้เดินเครื่องเบา หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ตู้ตัวนี้ขยับเลยนะ
ฝากลองฝากค่ะแต่ว่า
โอ้ตอนตอนดึงเหมือนมันตึงนะพี่
อืม
เนี่ยมันตึงนะ พอแต่เวลายกตู้ไปอ่ะมันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ
อืม
ต้องรัดอีก
อัดดีมกัน
ก็เหลือ ต้องซื้อสวิตช์เลี้ยวมาให้สวิตช์
เหลือสวิตช์เลี้ยวเนาะ
สวิตช์กด <laughs> สวิตช์กดมันเสีย
โอ้
คืออาจจะขาลงอะไรไม่เป็นไร
แล้วถอดใบมีดเนี่ยใบมีดสับฟางมารับอีก
เอาใบมีดมารับอีกเนาะใบมีดมันมัน
มันไม่รับเลย
ตัดไม่ขาดใช่ไหม
ครับ
เคยเขาผิดไปแล้ว
ของเดิมเลยมาเดิมยังไม่ได้เช็คใบมีดเลย
ของเดิมแล้วมันห่างเลยมันห่าง
เออ
มันตัดไม่ขาด
ครับ
ถ้ารัดสายพานแน่นๆมันก็ไม่ฟรีแล้วพี่
อืมใช่ใช่ใช่ได้อยู่ได้อยู่
ผมตอนผมลองนั้นรัดสายพานแน่นๆนี่ถ้าเกิดเบรกมันทำงานนี่นัด safety ขาดปัดเลย
อืม ได้อยู่เจ๊เขียวว่าไง ฮะ พอมีแห้งขึ้นบ่ ฮะ
เริ่มแล้วนะ เริ่มจะมีแรงขึ้นมา
คิดแต่มันเลี้ยวไวเกินนะพี่นะ
เออ
ไอ้ฝั่งฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้มันไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะ
เวลาเลี้ยวไวเนาะ แล้วแล้ว เวลาไปเจอลมเจออะไรเลี้ยวได้ไหมถ้าฝั่งเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวช้า
มัน มันแค่ อันนั้นเฉย ผมว่ามันนิ่มกว่านะ
อืม
ฝั่งนู้นเหมือนมันนิ่มกว่า
นิ่มอ๋อมันค่อยๆเลี้ยวใช่ไหม
ครับถ้าเกิดเรากระชากปุ๊บมันก็กระโดดเลยเลี้ยวเลย
เออ
แต่ฝั่งนี้ไม่ต้องกระชากเลยมันเลี้ยวของมันเลยปึ๊ดเลย
อืม เอาก็ มาถึงขั้นนี้แล้วก็บอกกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ได้แล้ว
ฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะดูฟาง
เดี๋ยว ปรับเช็คปรับแต่งปรับตั้งกันไปเดี๋ยวก็ลงตัวนะครับ
เรือทำสีอีก
ทำสี
ทำสีอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ตู้อัดนี่ลองฟางเข้าเลยใช่ไหมลอง
ครับ
ลอง
ลองแล้วตรงเป้งเลยผมตั้งขาให้ตรงแล้ว
ตรง อืม
ลองจนฟางของนั่นเนาะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนกับอีกคันก่อนคันก่อนเราไม่มีความรู้อะแล้วคราวนี้เราไปอัดปุ๊บมันอัดไม่ได้พอแต่มันอัดได้ปุ๊บ
คูปต้า
ฟางก็ไม่ตรงอีก
อืม
ครับนั่นตอนนี้ผม เรารู้แล้วเลยทำขาเขี่ยทำอะไรมันตรงเรียบร้อย
อ๋อมันเกิดจากขาเคลียร์อะไรด้วยใช่ไหม
ครับ
เออ
เกี่ยวมันมีเปอร์เซ็นต์เกี่ยว
เนาะ
จ้ะ
อ่ะ โอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้สายันด้วยครับผม
วันนั้นอัดกี่ก้อนของคูปต้าสี่ก้อน
อืม
ของคูโบต้าสี่ก้อนอันนี้ก้อนเดียว
ได้เดียวก้อนเดียว
อ่า
ก้อนเดียว
อืม
ถูก เดี๋ยวทำฝาครอบด้วยกันนี่
อืมเอา
ทำฝาครอบ
เสียดายนะวันนี้ร้าน
จะได้จวดแล้วครับผม
ไปดูต่อคลิปหน้าครับ
ร้านเล็กปิด
ฮะ อะไรนะ
กำลังใจให้น้องสายันนะครับ
โอ
เย้พี่คิวด้วย
้
ฝากกดไลค์ให้คิวแทนดีด้วยครับ
นี่
ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ ดัง
<laughs> โอ้โชคดังครับเอา สาธุสาธุครับผมอ่ะ ก็สู้ๆครับบ๊ายบาย